สวัสดีค่ะ ตอนนี้พึ่งอยู่ที่ตู้กาแฟของพึ่งนะคะ ที่โลตัสธัญบุรีคลอง7นะคะ ต้องบอกว่า ไม่ได้มาวันเดียวดูสิ แก้วหมดน้ำหมดนะคะ หมดหมดหมด เดี๋ยวไขดูดีกว่าว่าได้เหรียญเยอะแค่ไหน มันจะแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ จะไม่หมดโถดี แต่ว่าตัวนี้ค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะจับไม่ได้แล้ว เห็นไหมคะล้องแก้วหมดแล้วก็อย่ามาดูมาไขดูเหรียญกันค่ะ วันเดียววันเดียว โอ้ โอ้นะคะ น่าจะราวๆนี่เป็นแก้วรุ่นบางนะคะ น่าจะราวๆ670นะ เท่าที่เพิ่งเคยนับไว้นะคะ นี่ อันนี้เป็นตู้ของพึ่งเนาะสำหรับใครที่อยู่ใกล้นะคะ โซนนี้มีลูกค้าอยู่โซนนี้ ก็อยู่หน้าธนาคาร กรุงเทพค่ะนะแวะมาชิมกาแฟตู้พึ่งได้ ขออนุญาตจัดการตู้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ